สวัสดีครับ ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ช่องขายพระหาค่าเทอมทุกท่านเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะก็อยู่กับพระเครื่องหลวงปู่ศิลาเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวมารายการแรกวันนี้เลยนะครับ จะเป็นเหรียญรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะฮะเป็นเหรียญยืนนะครับ นี่นะฮะเป็นเหรียญยืนนะฮะเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองนะครับผมนี่เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ เป็นเหรียญยืนนะครับ พระพุทธเจ้าสิบชาตินะฮะเนื้ออัลปาก้านะครับ หน้ากากทองฝาบาทนะฮะ จัดสร้างปีหกหกนะครับ รายการนี้นะครับผม number ก็เก้าสองสี่นะฮะองค์นี้นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ ผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะสำหรับรายการแรกวันนี้นะฮะเดี๋ยวลงกล้องให้ดูเลยนะครับ นี่เป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองนะครับผมเป็นเหรียญยืนนะนี่ชัดเจนนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับผม เป็นเหรียญยืนนะครับ เป็นหลวงปู่นะฮะถือไม้เท้านะครับผม องค์หลวงปู่นี่จะเป็นอ่า หน้ากากทองนะครับ เป็นทองฝาบาทนะฮะนี่สวยงามมากนะครับ <coughs> ผมให้ดูด้านหลังกันเลยนะครับ ออกโค้ดชัดเจนนะครับผม นี่ เก้าสองสี่นะครับ เป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับผม จัดสร้างปีหกหกนะนี่ชัดเจนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่สวยงามมากนะครับ ก็รายการนี้ผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะทางเบอร์หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับอ่า สวยๆเลยนะครับ เก้าสองสี่นะครับพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับรายการแรกวันนี้นะฮะเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองนะครับผม ถ้าสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย แคปรูปแล้วก็ สอบถามเข้ามาทางไลน์ก็ได้นะครับผมอยากได้รุ่นไหนนะครับ ไปรายการถัดไปกันเลยนะครับผม <coughs> สำหรับรายการที่สองวันนี้นะฮะก็จะเป็นพระพุทธเจ้าสิบชาติเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะเป็นเนื้อ อัลปาก้าลงยาแดงนะครับมาเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆกันเลยนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ เป็นเนื้อรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาติเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า จะเป็นเนื้ออ่าจะเป็นลงยาแดงนะครับนี่ ผมขออนุญาตไม่แกะจากซีลนะครับผมพอดีเหรียญนี้อยู่อ่าผม อยู่ในซีลนะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูเลยนะฮะ นี่จะเป็นรุ่นเดียวกับเหรียญเมื่อกี้เลยนะครับ จะเป็นลงยาแดงนะครับผมเนื้อเดียวกันเลย นี่สวยๆเลยครับพี่ ลงยาแดงสีสดๆเลยครับ รุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับผมลงยาแดงนะครับหน้ากากทองนะเนื้ออัลปาก้านะครับผม number เจ็ดห้าหนึ่งนะครับรายการนี้นะ สวยๆกันเลยครับพี่ถ้าสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ ลงยาแดงสีสดๆเลยนะครับนี่สวยๆเลย สำหรับรายการนี้ผมเปิดอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับผมอ่าเปิดอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจอยากได้ไปบูชานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็สำหรับรายการนี้ผมขออนุญาตไม่แกะจากซีลนะฮะ แต่เป็นรุ่นเดียวกับอ่ารายการแรกเลยนะครับ เป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาติเหมือนกันครับผมอ่าโอเคนะฮะ ไปรายการถัดไปกันเลยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเหนือดวงนะครับผมอ่าเหรียญที่ระลึกรุ่นเหนือดวงนะฮะ เป็นรุ่นที่คนบูชากันเยอะมากๆเลยนะครับผมของหลวงปู่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผมเรื่องราคานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ แรงมากๆเลยนะครับตอนชั่วโมงนี้นะฮะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้ไปบูชานะครับติดต่อสอบสอบถามผมเข้ามาได้เลย เป็นเหนือดวงหนึ่งนะครับอันนี้องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะฮะที่ผมจะมีเนื้อทองแดงแล้วก็เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับผม ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจอยากได้จริงๆนะฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย โอเคนะครับนี่จัดสร้างปีหกสองนะครับปลุกเสกโดยหลวงปู่นะครับผม นี่เป็นเหรียญเหนือดวงหนึ่งนะครับชัดเจนเลยนะฮะสวยๆเลย เนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเลยนะครับ เป็นรุ่นที่คนบูชากันเยอะมากเลยนะครับรุ่นนี้นะ นี่สวยงามมากเลยนะครับโค้ชศาลานะครับผม นี่เหนือดวงนะครับชัดเจนนะฮะ เป็นองค์หลวงปู่นะครับ หันข้างนะครับผม สวยๆเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ สวยๆเลยครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับรายการนี้นะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้ไปบูชานะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะเอ้าผมลืมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เลยนะครับก็เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรผมจะเป็นศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เจ็ด ห้านะครับศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เจ็ด ห้านะครับผม ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลยครับผมจะเป็นศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เจ็ด ห้านะครับ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เจ็ด ห้านะครับผม เป็นเบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับแล้วแต่สะดวกเลย นี่นะครับรุ่นเหนือดวงนะครับพร้อมกล่องเลยนะครับพี่ๆถ้าสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะ อันนี้จะเป็นรุ่นนารายจักรนะครับรายการที่สี่วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูกันเลยนะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะ สวยๆกันเลยนะครับพี่ๆ นี่เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับสำหรับรายการนี้นะฮะผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่า หนึ่งพัน บาทนะครับรายการนี้นะย้ำนะฮะหนึ่ง หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆถ้าสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะ ที่ผมปล่อยเช่าถูกนี่เพราะว่าอยากให้พี่คนที่ได้ไปนะครับเอาไปบูชาจริงๆนะครับผม นี่นะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผม ใครไวใครได้กันนะครับผมชอบรุ่นไหนนะฮะแคปหน้าจอมาก็ได้นะครับแล้วติดต่อเข้ามาทางไลน์นะฮะส่งมาให้ผมดูก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะฮะ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับผมผมเปิดอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะฮะ อะไรจักนะครับ Number หกสามศูนย์นะฮะองค์นี้นะ สวยๆเลยเนื้อทองฝาบาทนะครับผม ประมาณนี้ครับผม เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับรุ่นเหนือดวงนะฮะผมจะมีเนื้อทองแดงกับเนื้อนวะนะครับแต่ของมีไม่เยอะนะครับผมมีไม่ถึง สามองค์เลยนะฮะถ้าสนใจจริงๆผม ติดต่อให้ได้นะครับ หาของให้ได้เลยนะครับผม มีราคาพิเศษให้เลยนะฮะ นี่ต่อไปก็จะเป็นรุ่นดวงดีนะครับไหว้ครูปีหกเจ็ดนะครับผมเป็นเนื้อทองฝาบาทเหมือนกันครับผม นี่ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ ผมก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับรายการนี้นะ number เก้าเจ็ดห้านะครับพี่ๆสวยๆเลยนะครับวิ้งๆเลย เป็นรุ่นดวงดีนะครับไหว้ครูปีหกเจ็ดนะฮะของหลวงปู่ศิลานะครับนี่ เป็นเหรียญดวงดีนะครับเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับผม ดวงดีนี่ผมก็มีอยู่หลายเนื้อนะครับเป็นมีเนื้อเงินก็มีนะฮะลงยานะครับ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆถ้าสนใจนะฮะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมผมไปรายการถัดไปเลยนะฮะ สำหรับรายการที่หกวันนี้นะครับจะเป็นรุ่นอายุวัฒนะนะครับอ่าเป็นรุ่นพันพันล้านนะครับผมลงยาแดงนะครับ เนื้ออันปาก้านะ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ สวยๆเลยครับพี่ๆ นี่วิ่งๆเลยครับเป็นไง พันพันล้านนะครับผมเนี่ย สวยๆเลยครับจะสร้างปีหกหกนะ นี่ผมลงกล้องให้ดูเลยนะฮะ นี่เป็นไงครับสวยๆเลยนะฮะ ลงยาแดงสีสดๆเลยนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับนี่ number สามศูนย์สี่นะฮะ ประมาณนี้เลย สวยงามมากเลยนะครับรุ่นพันพันล้านนะฮะรายการนี้นะ เป็น เนื้ออันปาก้านะครับลงยาแดงนะครับผมรุ่นพันพันล้านนะฮะถ้าสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับรายการนี้นะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปรายการถัดไปกันเลยนะครับ สำหรับรายการถัดไปนะฮะจะเป็นอ่าเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับมหามนต์หมื่นศิลานะครับจะเป็นเลขสามสี่ห้านะเดี๋ยวผมเช็คให้ก่อนนะครับ น่าจะใส่กล่องผิดมานะครับแต่เป็นอาบาทน้ำมนต์นะครับผมนี่ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับผมแต่ไม่ใช่สามสี่ห้านะครับพี่ๆเป็น เนื้อนวะเฉยๆนะครับ นี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเลยนะครับ จะเป็นสองสี่ห้านะครับไม่ใช่สามสี่ห้านะฮะนี่ สวยงามมากเลยนะครับเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะ หลวงปู่มหาศิลานะครับนี่สวยงามเลย ถ้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ เป็นรุ่นมหามนหมื่นศิลานะครับผม ประมาณนี้ครับ เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆถ้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย เบอร์โทรผมก็ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เจ็ด ห้า นะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาตลอดติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะ พอดีมีทีมงานอยู่ตลอดนะครับผมรอรับสายตลอดรอตอบไลน์ตลอดนะครับ สำหรับรายการนี้ก็จะเป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่นะครับหันข้างนะ นี่ประมาณนี้นะครับ number อ่าเก้าหนึ่งเก้านะฮะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการนี้นะอ่า เป็นเหรียญหลวงปู่หันข้างนะครับเนื้อทองแดงนะครับผม สวยๆเลยนะครับ รุ่นเลื่อนนะฮะ นี่ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมชัดเจนนะ ประมาณนี้ครับ สวยๆเลยนะฮะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับออกวัดโพนะฮะ นี่นะครับชัดเจน กาฬสินธุ์นะฮะ number เก้าหนึ่งเก้านะครับ โอเคเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะฮะ ไปรายการถัดไปกันเลยนะครับ ประทานอภัยด้วยนะครับ สำหรับรายการถัดไปก็จะเป็น สมิงนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ รายการถัดไปก็จะเป็นสมิงนะครับผม นี่เป็นเนื้อเนื้อชนวนนะครับ สวยๆเลยนะครับเป็นเครื่องรางของหลวงปู่เลยครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลย สวยงามมากนะครับเป็นสมิงนะ ประมาณนี้เลยนะฮะเป็นไงฮะ สวยงามมากนะครับผม มีโค้ดนะครับ นี่ number สี่ห้าแปดนะครับชัดเจนนะ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเลยนะครับเนี่ย เป็นสมิงนะครับ ก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมรายการนี้นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลย ถ้าเสียงเบาไปนิดนี่อาจจะขออภัยด้วยนะครับวันนี้นะฮะพอดี ทางบ้านผมก็ฝนตกนะครับผมต้องขอประทานอภัยด้วยจริงๆนะครับ ก็สำหรับรายการนี้นะครับจะเป็นพันพันล้านเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะเป็นเนื้อนวะนะฮะ <coughs> เดี๋ยวไปกันแบบไวๆเลยนะครับนี่จะเป็นเนื้อนวะนะครับผิวดำๆแบบนี้นะฮะ สวยๆเลยนะครับ ก็ผมก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับผม รุ่นพันพันล้านนะครับห่วงเชื่อมนะ นี่เดี๋ยวลงกล้องให้ดูเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม นี่ผิวผิวก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับผม ประมาณนี้ครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะฮะ number สามเจ็ดหกนะครับ พันพันล้านนะฮะ โอเค ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่ประมาณนี้นะฮะสำหรับรุ่นพันพันล้านนะครับผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการนี้นะ นี่รายการถัดไปกันเลยนะครับจะเป็น บารมีสิริจันโทนะครับผมเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองนะ นี่ผมให้ดูเลยนะครับชัดๆเลย สวยๆนะครับวิงวิงเลยแป๊บนึงนะครับสักครู่ครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับวิงวิงเลยฮะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับหน้ากากทองนะครับทองฝาบาทนะ number ก็ หนึ่งหนึ่งสองนะครับ นี่ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเลยนะฮะเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับรายการนี้นะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ผิวสวยๆนะฮะวิงวิงเลย หลวงปู่มหาศิลานะครับผม เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ หน้ากากทองฝาบาทนะครับผม ประมาณนี้เลย อ้อ number จะเป็นสามสามสองนะฮะผมพูดผิดนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นหน้าองค์หลวงปู่เลยนะฮะ เป็นรุ่นบารมีสิริจันโทนะครับผมผมมีอยู่หลายเนื้อนะฮะถ้าสนใจเนื้อไหนนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะ ไปรายการถัดไปเลยนะครับ รายการถัดไปก็จะเป็นเอ่อ ปิดตานะครับพังพการนะครับผมของหลวงปู่เหมือนกันนะครับเนื้ออัลปาก้านะฮะ นี่สวยๆเลยครับพี่ๆเป็นพระปิดตานะครับผมคนเกิดวันศุกร์นี่ต้องมีนะฮะ ด้านหลังจะเป็นราหูนะครับแล้วก็เป็นกงจักรนะฮะกับสิบสองราศีนะครับด้านในนะ แล้วก็จะเป็นยันนะครับนี่ประมาณนี้ ให้ดูด้านหน้าอีกรอบนะครับ โค้ดจะเป็นเก้าสามสามนะครับ รายการนี้นะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเลย นี่เก้าสามสามนะครับ เป็นพระปิดตานะฮะปิดตาพังพระการนะครับผม นี่สวยงามมากนะครับเนื้ออันปาก้านะฮะ ก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการนี้นะ ไม่ผิดนะครับ ฟังไม่ผิดนะฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะ พระที่ได้ของผมไปนะครับ เป็นพระออกจากวัดแท้ทุกองค์นะฮะมีปัญหายังไงนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย หรือถ้าอยากได้องค์ไหนยังไงนะครับ ที่ผมไม่ได้มาไลฟ์นะฮะแคปรูปแล้วก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทางไลน์นะฮะส่งมาได้เลยนะครับ รายการถัดไปกันเลยนะครับ จะเป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเหรียญพัดยศนะฮะ ปีหกหกนะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นพัดยศเหรียญอันปาก้านะครับ ลงยานะฮะนี่ สวยๆเลยนะครับ เป็นเหรียญพัดยศลงยานะครับ รุ่นเลื่อนนะ number ห้าสองศูนย์นะครับ ชัดๆเลย สวยงามมากนะครับพี่ๆ นี่ เป็นไงครับ สวยๆเลย วิ้งวิ้งเลยนะฮะ ก็ผมก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ เนื้ออื่นก็มีนะครับ เหรียญพัดยศนะ เหรียญพัดยศเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ รายการนี้นะฮะ สวยงามมากนะครับผม โอเค ต่อไปรายการถัดไปกันเลยเนาะ <coughs> อุ้ยประทานอภัยด้วยนะครับ พอดีผมเปิดกล่องทิ้งไว้ รายการถัดไปเลยนะครับ จะเป็น รุ่นเมตตานะฮะ พอดีผมเพิ่งแกะจากซีลเลยนะครับ นี่ เป็นรุ่นเมตตานะครับ ด้านหลังจะเป็นหนุมานนะครับพี่ๆรายการนี้นะ ผมขออนุญาตไม่แกะจากซีลนะฮะนี่ เป็นรุ่นเมตตานะครับ เนื้อทองแดงนะ ผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับ รายการนี้นะฮะไม่ผิดนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆนี่ number สามหกสองนะครับ รุ่นเมตตานะ เขาชัดเจนนะครับศิลานะครับนี่ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับผม เป็นรุ่นเมตตาเนื้อทองแดงนะครับ รายการนี้นะ ผมขออนุญาตไม่แกะจากซีลนะฮะ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะนิดนึงครับผมเดี๋ยวพระจะมีรอยมีอะไรติดไปนะครับ รายการถัดไปกันเลยนะฮะนี่นะครับ เป็นรุ่นอายุวัฒนามงคลเจ็ดเจ็ดนะฮะนี่ของหลวงปู่นะครับ ออกวัดโพนะฮะ เดี๋ยวผม ลงกล้องให้ดูชัดๆเลยนะครับผมรายการนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับพี่ๆเนื้อเงินลงยานะครับ หน้ากากทองนะ เนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินนะครับสวยๆเลย นี่ด้านหลังจะเป็นหนุมานนะครับ อายุวัฒนะมงคลเจ็ดเจ็ดนะครับผมนี่ ก็ผมก็เปิดอยู่ที่รายการนี้นะครับ เปิดอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับผม ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นหน้ากากทองด้วยนะฮะรุ่นนี้นะ นี่จะเป็นเนื้อเงินลงยาปกติก็มีนะครับ แต่ผมต้องลองเช็คให้อีกทีหนึ่งนะฮะ แต่รายการนี้จะเป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงินหน้ากากทองนะครับผม เป็นรุ่นอายุวัฒนะเจ็ดเจ็ดนะครับ เปิดอยู่ที่ สามพัน บาทนะฮะ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ number เจ็ดสี่ห้านะครับ โค้ดชัดเจนนะครับผมสอรอนะครับนี่ เป็นหนุมานนะครับ ด้านหลังนะ โอเค สวยงามมากเลยนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยานะครับพี่ๆ โอเคนะครับผมไปรายการถัดไปเลยนะครับ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะ นี่นะครับจะเป็นปิดตานะครับผมของหลวงปู่ศิลานะครับ รุ่นรวยเงินรวยทองนะฮะนี่เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลย ต้องเก็บไว้บูชานะครับ คนเกิดวันศุกร์นะผมแนะนำเลยนะครับ สำหรับรายการนี้ผมก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม เป็นปิดตานะฮะเนื้อฝาบาทนะครับ นี่สวยงามมากเลยนะฮะ นี่ให้ดูชัดๆเลย สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะฮะหลวงปู่ศิลานะครับ ก้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ มี number นะครับ หนึ่งสี่หนึ่งนะฮะ โอเค ผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ปิดตารวยเงินรวยทองนะฮะ เนื้อฝาบาทนะครับผม ประมาณนี้ครับ โอเค ก็สำหรับพระเครื่องที่ผมนำมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมอ๋อเดี๋ยวลืมไปเลยนะฮะ เหนือดวงนะครับ ก็นี่นะฮะ มีอีกนะครับ จะเป็น เนื้อนวะโลหะนะครับ ที่ผมมีตอนนี้นะ นี่กับ ทองแดงนะครับ พร้อมกล่องเลยนะฮะ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ ทางไลน์เนาะ นี่ เป็นเหรียญเหนือดวงเลยนะฮะ ของหลวงปู่นะ สวยๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้พระเครื่องของผมที่นำมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมก็มีประมาณนี้ครับผม ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปของผมเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็มีเวลาเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์เหมือนเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงคลิปอีกครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ